มาเซลเอลูกค้ามาจากไหนโอ้ยหัวทองทองทั้งนั้นเลยโคราช
จะสร้างเนาะ
โอ้ ย ลูกตาสั่งแต่ว่าลูกฝรั่งเนาะ
อยากได้ยังสิแม่อ้ายเฮ็ดจะได้
หาผัวฝรั่ง
นั่นล่ะแนวยากนั่นล่ะ
ก็สิได้
อันนั้นนะบอกให้น้อง
แนวยาก
กะ
ติดต่อให้อยู่
ติดต่อให้เนี่ยเด้อ โสดทั้งคู่เลยนี่
พูดน่ะ
โสดบ่มี
พูดจาดี
มันบ่มีผู้ใดเอาเรื่องของเรื่องโสดเราบ่มีผู้ใดเอา
ไก่ย้อนเฮ็ดแตงานไง
บ่เอาไผบ่เอาไผบ่เอาไผ
ยอดเฮ็ดได้งานเซลเฮ็ดได้งาน
บ่เอาไผ
อ้ายเฮ็ดแตงานจะขายตลด
นี่แหละท็อปเซลเอาขั้นไหนแม่ เบิ่งขั้นไหนกัน
พ่อไปล่องอยู่พ่อไปล่องอยู่
โอ้เอาสดเลยบอกมานี่
บ่เพิ่นจัดไฟแนนซ์แล้ว
โอ้เฮ็ดสัญ
มาเบิ่งรถซื่อๆ
ญาผ่านแล้วโอ้สุดยอดเลย
เรียบร้อยแล้วแม่
แกะขอบให้เบิ่งแหน่เด้อ
ได้จัดการให้
มาแล้ว
มาแล้ว
อันไหนบ่ดี
นั่นเดียว
แจ้งเซลไว้เรียบร้อยยัง บอกแล้วยังจดยัง เอาปากกาจดเอารูปถ่ายหยังถ่ายเรียบร้อยจัดการให้มันเรียบร้อยออกไปบ่มีผิดหวัง
รถแล้วเปลี่ยนทอ โอเค
แล้วสร้างเขา
เขามาใหม่ได้แม่นบ่
ได้จ้ะ
เปลี่ยนคันใหม่
ฮะ
โอ้
เปลี่ยนคันใหม่
รับรองว่าบ่ได้มาเปลี่ยนแท้ๆแม่น
บ่ได้เปลี่ยน ออกไปอย่างพี่ถูกใจรับรองถูกใจทำมาหากินมั่งคั่งร่ำรวยไปหนามีแต่เงินทองไหลที่หน้าที่มาตัวแม่เอ้ย
คุณน่ะ
มาหาบักลาแล้วก็มีแต่รถดีรถงามกลับไปนอนรถบ่งามบักลาสิขายให้แม่บ่มาหากันหอดมองบ่ เซลกับผู้บริการดีๆนี่เห็นบ่นี่ลูกซี
โอ้ยลูกสามผัวสี่
อ๋อ โอ้ เว้าผิด
โอ้ยนอ
นะ
ตอนนี้มาหาว่าได
เอ้ยตอนนี้แหละว่ายังว่าโสดอยู่
เนาะโสด
นะครับโสดโสดถูกแล้วแม่ถูกใจรถแล้วเนาะเซลหาข่าวหา
พ่
นั่นล่ะถ้าพ่อไป
อไปล่องอยู่
พ่อมาเซลหาข่าวหาปลายแม่กินยัง
มาหอดกินเขาวก่อนเลย
กินแล้ว กินข้าวแล้วเนาะแมน
เบิ่งนะปะ
ฮะ
ไปเบิ่ง
ไปเป็นหยังประตูเป็นหยัง
ไปแกะขอบประตูไปเบิ้งแม่ภาคแน
เพิ่นอยากให้ไปรีวิวรถ
่
อ๋ออยากให้รีวิวให้ได้เดี๋ยวครับแขกเสร็จแล้วค่อยไปเบิ้งรถให้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำข่อยโอเคบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับผม มักบ่ล่ะบักละ จักขวบ
แน่
อีหล่าเนี่ยโอ
แล้ว
บากลาจัง
อีหละ
้ยเขาอาจสิ
ได้เดี๋ยว
โอ
ผู้หญิงป่านนี้
นี้
้ยนั่นไห้เลยไห้เลย
นั่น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 
สุดกับส้มผู้ขนาดนี้
โอ้ยอีหลาอีหลากับอีหลาโอ้ยไห้ซ้ำ
มานายแถบาดเนี่ย
โอ้ย
นั่น ปอบเป็นภาษาเขานะ
ปอบ
ปอบเป็นภาษาบ้านเพิ่น
welcome welcome
อันนั้นยินดีต้อนรับ
อ๋อยินดีเหรอ
โอ้ยน่ะ
เอาดิกันเซลกับหูความอยู่ตอนนี้
เอากับฮู้อยู่หน่อย
เจ้ากะเก่ง
หน่อยๆเนาะ
ๆแม่น
นะ
หนาฮักหนาฮัก ตัวไวๆนะมักบ่ล่ะ มักยัง มักก็มักอยู่เอากลับรถบ่หรือจังได เอากลับรถบ่ มักบ่รถบักละ
สิเปลี่ยนทอซะก่อน
เอาทอเดิม
แม่นก็ไปส่งให้พี่ล่ะ ไปส่งให้
มาจากบ้านใดนี่
อยู่ทับสวายหัวแถลง
ทับสวายโคกแสวง
โอ้หัวแถลง
โค
โคก
โคราชโคราช
จังหวัดอย่างโอโคราชโอ้บ่เคยได้ยินฟังพี่จักเทือติดก็ฟังหยังกับอำเภอหยัง
อยู่อำเภอจักราช
จักราช
เคยได้ยินบ่
ติดบุรีรัมย์แม่นบ่ สำเนียงมันแปลกๆนี่ทางบุรีรัมย์แท้แน่นอนวังกี้นี่ก็มาจาก
บ่เป็นเขมรเด้อบุรีรัมย์น่ะ
บ้านเดียวกัน นี่กับบ้านเดียวกันนี่
อยู่ทางไหน
มาบ้านเดียวกันบ่นี่
บ่ได้อยู่ในบุรีรัมย์
คนละอำเภอนี่กับทางบ้านเจ้าเด้นี่ มาเป็นหมู่กันเป็นพวกกันอยู่หม่องพี่ล่ะ ลูกค้ามากับมาเป็นหมู่กันเตือที่แล้วมากับฮับกันกลับไปน้ำมาคนละขั้นกันกลับไปน้ำกันจากบุรีรัมย์
ไปไปเบิ่งขอบรถก่อนจะค่อยตกลง
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่แม่นอยากเบิ่งรถเนี่ยรถมันบางงามหรือมันจังไดแม่ไหนบอก
บ่มันงามอยู่อยากเบิ่งทางในมันงามคือทางนอกบ่
มันงาม
อ้าวเราตะกี้แม่บ่ได้เบิ่งบ่
บ่มีแต่พี่สาวเบิ่งเจ้าของเพิ่นเบิ่งอะนะ
โอ้ เอาได้เดี๋ยวข่อยพาไปแม่นั่งข่อยจะเข้านะเดี๋ยวข่อยสิพาไปนะเดี๋ยวข่อยคุยกับลูกค้าสักสองสามเจ้าก่อนพ่อนั่งใจเย็นๆ กินน้ำยัง เอาบักโม่ให้เพิ่นกิน เอาบักโม่ให้เพิ่นกิน ไอ้ บักกล้วยบักโม่หมดบ่ หมดแล้วโอ้ยอดกิน
บักทุเรียนก็ได้บ่มีบักม่วงเอาทุเรียนมาเลี้ยงก็ได้
โอ้ บักทุเรียนมากิน
เออนั่นน่ะทุเรียนน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปขอตังค์เถ่าแก่แป๊บนึงเด้อ นะนั่งถ่ายจะเข้าเดี๋ยวข่อยพาไปเบิงรถมาพี่น้อง FC โอ้ยหลายคักมื้อนี้ครับบ่หัวมวนสื่อเนาะพี่น้องเนาะอยากซื้อรถซื้อเรือแวะเวียนมาหากันสิจัดไฟแนนซ์สิเฮ็ดสัญญาหรือสิสดจังใดทักเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนเด้อสวัสดีครับ